คดีนี้ไปดูการต่อสู้แบบสุภาพบุรุษที่เรารู้แต่โลกไม่มีวันรู้
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นคดีทะเลาะวิวาทอยู่ในร้านอาหาร
ในร้านอาหารนะครับสองโต๊ะเนี่ยคอมเมนต์กันมาพักใหญ่แล้วครับทางเนี้ยไม่ไหวแล้วจะเอาละ
ตอนนั้นไหม
ทำไม
มันโกนเรามาหลายทีแล้วป่ะเอาแล้วป่ะ
เออป่ะ ข้าก็เริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันเว้ย
เอาแล้วนั่นมาแล้ว
เฮ้ย
ยังไงยังไง
เจ้ายี่ป่าล่ะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ทำไมวะเดี๋ยวดิ เห็นกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดแล้วไง
เห็นทำไมวะ
เราได้เปรียบแล้วเว้ยเพื่อน
ได้เปรียบไง
เราต้องไม่สู้มันเราต้องทำตัวเป็นสุภาพบุรุษนะเป็นคนดีที่โดนรังแก สังคมมันจะได้เห็นใจเราและสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นผู้ชนะในที่สุด <laughs> แล้วไม่ได้ชนะธรรมดานะเว้ยเราเนี่ยจะกลายเป็นผู้โด่งดังในโลกโซเชียลเลยนะมึง
โอ้โหเฮ้ยพ่อเมงเงยมองการไกลเหลือเกินแสดงว่าจะยอมเพื่อเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดว่างั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคลิปรายการจะเอาเปล่า
เอาเลยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาหรือเปล่า
นั่นไงโอ้โหมันเอาจริงด้วย
โอ้โหตบไปช่วยตบยังครับ
อยู่เลยเฮ้ยมันห้ามเพื่อนด้วยไม่สู้เลยจริงด้วย
มาแล้ว
เฮ้ยมันไม่สู้แล้วลุยเลย
นั่นไงทางโน้นออกอาวุธมาเท่าไหร่รับหมดเพราะคำเดียวแท้ๆพระเอก โอ้โห สุภาพบุรุษแห่งโซเชียลโอ้ย โดนอีกไม่สู้โอ้ยโดนจับสหบาทาไม่สู้ แล้วก็โดนจนเขาพอใจครับโอ้โหโดนจนยับเลยนี้
เพื่อนอย่าร้องเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว
เออ
เราเนี่ยเป็นผู้ชนะ หัวเราะที่หลังมันดังกว่าเว้ยเพื่อน
เออทีของเราแล้วตำรวจมาแล้ว
เป็นไงเป็นไงทะเลาะกันดีนักเจ็บตัวนี่สมหน้าไหม
ใครทะเลาะกันคุณตำรวจ ผมเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนดีผมเป็นผู้ถูกกระทำ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยไม่เชื่อเนี่ย ถามเจ้าของร้านดู เจ้าของร้าน ไปเปิดกล้องวงจรปิดให้พี่ตำรวจเขาดูหน่อย
กล้องวงจรปิดอะไรร้านนี้ไม่มี
ฮะ
เฮ้ยก็นั่นไงกล้องวงจรปิดนั่นนะ
ยังไงนะ
เออ
โอ้ย อันนั้นมันพัดลมอันนั้นมันพัดลม
พัดลม
พัดลมอะไรมันจะเป็นอย่างนั้นวะ
เอ้า ก็พัดลมใบมันแตกก็เลยต้องถอดใบมันออกเอ้าไอ้ตุน ไปเปิดพี่เขาดูสิ
อ่ะอ่ะกล้องวงจรปิดสายใหญ่โอ้โหโหขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเออเฮ้ยพัดลมจริงๆว่ะเอ้าแล้วที่เป็นพระเอกโดนย้ำรับทุกหมัดไงอ่ะไม่มีภาพสักภาพมันเป็นพัดลมอ่ะ
พัดลม
ยังไง
พัดลม
พัดลม
เห็นพัดลมเป็นกล้องวงจรปิด สายตามดีมาก โอ้ยแก
โธ่อันนี้ก็ไม่มีคลิปอีกอ่ะดูสิหาวิธีเป็นพระเอกเป็นสุภาพบุรุษได้แล้วแท้ๆแต่เพราะพัดลมตัวเดียวเลยเอาซะอนาถเชียว
อภิโท โอทำไมอนาถแบบนั้น อยากจะเห็นเป็นอะไรที่ดีกว่านั้นเจ็บช้ำใจตรม ระทมอุราปวดร้าว
ข้างข้างเพดานนะมีกล้องวงจรปิดส่องอยู่ก็เห็นว่าตัวเองได้เปรียบก็เลยไม่แสดงอาการอะไรก็ยอมยอมพอทะเลาะวิวาทกันก็ยอมให้เป็นฝ่ายถูกกระทำมากกว่าบอกให้เจ้าของร้านขอคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ตัวเองดูอยู่เนี่ยปรากฏไม่ใช่กล้องวงจรปิดแต่เป็นพัดลมที่เขาเสียแล้วเขาไม่ได้ถอดทิ้งไว้ถอดใบพัดออกดูไกลๆมันจะเหมือนกับกล้องวงจรปิด
แต่ยังไงน้องชายก็ไม่ได้เจ็บฟรีๆนะ เพราะเจ็บแล้วยังต้องจ่ายค่าเสียหายด้วย โอ้โห สองเด้ง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องคิดว่ากล้องวงจรปิด